ติช่ากับน้องชายสุดที่รัก ติช่าโชว์รูปน้องชายสุดหล่อเพิ่งบินมาเที่ยวเมืองไทย สาวๆเห็นแล้วกรี๊ดกันยกใหญ่ขอสมัครเป็นน้องสะใภ้เลยทีเดียว นางแบบสาวสวยสุดเซ็กซี่และอารมณ์ดี ติช่า กันติชา ออกอาการดีใจเป็นอย่างมาก เมื่อน้องชายสุดที่รัก ไมเคิล เดินทางมาเมืองไทยแล้วเป็นการเจอกันในรอบหลายปีเลยทีเดียว โดยในอินสตาแกรมของติช่าได้ลงภาพคู่กับน้องชายที่ตอนนี้โตเป็นหนุ่มใหญ่แล้ว พร้อมกับเขียนแคปชั่นว่า My annoying baby brother น้องชายสุดกวนมาไทยแล้ว และน้องชายสุดที่รักมาเมืองไทยทั้งที พี่สาวเลยพาไปพักผ่อนที่จังหวัดภูเก็ต เล่นน้ำทะเลกันอย่างสนุกสนานตามประสาพี่น้องที่นานๆเจอกันที เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆสำหรับพี่น้องคู่นี้เลยล่ะค่ะ